เลย
รูปหัวใจเลยวะ
เทศป่าบ้านห้วยหลาวนะครับ ตำบลขวาวไร่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ผมคนขับรถ
มานี่
เทศสองผืน เทศสองผืนนะครับ
อยู่แห้ง
อยู่บ่ล่ะ
อยู่วะ เดี๋ยวศพใหญ่เดี๋ยวคือ
บอกเคยยังตัวนี้ไงบ่อนมาหันนะ ผมมันยันน้ำนะ
มดออกจี พลิกแหได้จีพวกพวกพวกอู้ไปแล้วพุ่น
บาน้อยเต้นออกซื่อๆนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
อยู่
โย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 
อยู่
ตัว
มันยังทางนี้คือเงียบเลยล่ะ
ตอนนี้แตกใหญ่ซื้อวะ อันนี้ไฟอยู่วะนี่นะ ไฟอยู่ไฟอยู่
เทศปลาท่ามกลางสายฝน ฮะ
ทั้งที่ผมนี่อยู่แห้ง
ขาด
แหขาดเอาเพื่อนเพื่อนนี่ก็ตำบังแห้งกัน
แล้วทางนี้ก็ถือ
ทางนี้ก็ตำแห้งกันนั่น แล้วในของใหม่ตัวนั้นไม่ได้ออก
ยี่สก
พวกละพวกละ
โอ้
ของแท้เบิ่งปลานิ่นเบิ่งปลานิ่นเบิ่งใส่ปลานิ่นเบิ่งใส่ปลานิ่นเบิ่ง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 พุ่นละพุ่นละพุ่นละ
โอ้ โอ้
เบิ่งตัวปลาเบิ่งตัวปลา
เบิ่งโตปลาครับเบิ่งโตปลาเอาขึ้นมาพี่เอาขึ้นมาพี่
ใส่โล่ครับพี่จะใส่โล่
โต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 
เที่ยงตั้งแต่ว่าเทียนปลา
อันนี้ของชาติแห่ใหญ่นะครับ
โอ้ของเสียเลย
ใช่เลยวะ โอ้ย
นี่นะครับของ บ้านห้วยหลาว บ้านห้วยหลาว
ห้วยลาวห้วยใหม่บ้านห้วยใหม่
ห้วยหลาวห้วยไหม
ห้วยใหม่ห้วยลาวห้วยใหม่
เอามาว่างเอามาว่าง เทศทำกลางสายฝน นี่นะครับ โอ้ ปลา
สองพื้น
เทศสองผืนนะครับ
ใส่โล่
เยสกกับ2 โล
ประมาณโลสี่โลสามโลสี่
นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวปล่อยปลากัน เอา ไปแล้ว โอ้1,000วะนี่ แต่คัก
300นักโคตร เดี๋ยวพ่อคนลงน้ำวะ
ขึ้นราคาให้เลย เป็น1,100
โอ้เอา
เอาอีกแล้วครับปลาใหญ่
บักเก้ได้ป่ะจ๊ะ
โอ้แหเขียวอย่างไหนว่าหมันแต่ปลาใหญ่แท้
หมันได้เลยพื้นนั่นน่ะ
เอาบ่ละ600
บ่ได้การ
มิตรกิจครับมิตรกิจ
เออ เอาละครับ เทศปลาบ้านห้วยหลาว ตำบลขวาวไร่ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่เทศสองพื้น
ที่ศพที่เก่าตัวที่
สีเขียวถือของใหญ่อีกแล้วครับน่าจะเป็นยีโสคือเก่า
โคตรหวานละผมเอง
เอ็นน้อยถือแต่ปลาใหญ่ <laughs> แต่เอ็นใหญ่ถือแต่ปลานิล ปลานิลกับปลานิลใหญ่พร้อมมันนี่ เดี๋ยวได้มือได้เว้นเดี๋ยวสิแจ้งอีกเทื่อนึงนะครับ
อยู่บ่เนาะเนาะจนเห็น ฟาดหาจนว่าเนี่ย
สองผืนของชาติแหใหญ่ผืนหนึ่ง
เดี๋ยวคนนี้ตัวคนนี้อยู่มันต่ำดุ่มอยู่นั่น
เอาแล้วครับเอาแล้ว
นี่ตอนนี้ไหน
ปลายังปลายัง
นี่ครับ
โอ้ปลานิลใหญ่
มาใกล้ใกล้
ปลานิลปลานิลปลานิล จักตัว สอง สองตัวใหญ่ ปลายัง ของชาติแหใหญ่กับปลานิลนะครับ โอ้ปลานิลไม่ได้สวยๆ
ขาดที่ล่ะเฮ้ยทบนะ
ไม่ต้องขาดถึงแต่ปลานิ่มตัวหน่อย
ถึงปลานิดหน่อย เบิ่งครับ
เดี๋ยวเอาวางลงก่อน วางลงก่อนวางลงก่อน
ก็ปลานิ่มหน่อย
โอ้
เป็นขนาดนี้หน่อยประมาณนั้น
แหชาติแหใหญ่ถือตับปลานิดหน่อย
แม่ไข่ครับแม่ไข่
แหไข่ โอ้โอ้ถือมือเด้ นี่นะครับบ้านห้วยหลาวตำบลเกาไหล อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเดี๋ยวได้มือเดี๋ยวแจ้งอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยปลาก่อนนะครับ
ปล่อยปลากันปล่อยปลากัน
ปล่อยปล่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ให้ความดีกัน
ครับนิ่งก่อน
เอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมวะเพื่อนตัวนั้นเดี๋ยวทอดทอด
เอาเลย เอาความกันอีกละ เทศแหเทศปลานะครับบ้านห้วยหลาว เทศปลาท่ามกลางสายฝนนะครับ เทศสองเอาอีกแล้ว ของใหญ่อีกแล้ว มันถือแต่ไอ้แหน้อยแต่เนาะของใหญ่นี่เนาะ นี่นะครับบ้านห้วยหลาวนะครับตำบลขวาวไหลอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ หนอง20ก็ไร่นะครับ เดี๋ยวหามือหาเว้นให้พี่น้องลงนะครับน่าจะภายในเดือนนี้แหละครับ เพราะว่าโดนไปเดี๋ยวฝนมา วันนี้มาแล้ว มาอยู่สัมเต ขาดเต โอ้ ออกตัวหนึ่ง <laughs> ขาดไปตัวหนึ่ง มุนมดแหมือนี่ ปลานิลไม่ใส่ไม่ได้ใส่งามๆนะครับ
ไปนี่นะ
โอ้ทางนี้ปลานิล
สามครับสาม
สามตัว โอ้
นี่เดี๋ยวหาขายไม่ได้
ไม่ได้ใส่สวยๆเลยนะครับ
ซื้อวันตัวเดียวขายบาทน้อยนะ
เฮ้ยเอาขึ้นมาได้500เดี๋ยวใจ
500ได้1,200
บัว
แหพื้นนี่หาลอยกันวะ
เพื่อน500
เฮ้ย
นี่นะครับ ตัวปลาใส่โลนะครับ สามตัว บ้านห้วยหลาวนะครับตำบลนาเชือกอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ตำบลกอไร่นะครับ
เอาไป
บ้านห้วยหลาว อ่ะปล่อย ปล่อยไปแล้วนะครับ เออ ปล่อยปลานิล
ก็โรยที่ให้500เอาไป
เห็น
ปลาจากแหคอยแน่ติ
แล้วปลานิลเนี่ยนะคุณ ก็ปลานิลปลานิล
เปลี่ยนกันเรื่องกับพื้นนั่น
ถึงสองตัวขาดตัวหนึ่งดิพื้นเขียว
แม่น
ขาดตัวหนึ่ง ปลาเยสกคือกันนี่แหละปลาเยสกนี่ได้ใส่งามๆนะครับ2 โล 2 โลกว่า2 โลขึ้น
โอ้ยเห็นไม่พันปลาหรอกของเราโคตร500ครับ500พันปลามันขาโคตร กดปลาพันโคตรหรอก
ปล่อยปลากันแล้วครับ
มีผักบ่
เดี๋ยวได้มือได้เว้นเดี๋ยวสิแจ้งพี่น้องอยู่เทื่อนึงนะครับ
จ้ะ มาดำลงอยู่บ่
บ่มีอยู่มีอยู่ปลาใส่
บ้านหนองโพไหม
หลวงพ่อมีหลวงพ่อมีอยู่ปลาใส่ไงอยู่ หลวงพ่อมีได้
มันจะจับปลากับบ่พานเนาะพานมาบ่ลัน
มันมีป่าอยู่